สวัสดีครับน้องๆนะครับ วันนี้พี่เพชรจะมาแนะนำ วิธีการเข้าสอบออนไลน์ในระบบ UP e-learning นะครับ ว่ามันจะ มีขั้นตอนอย่างไรนะครับ มาเรามาดูกัน จากก่อนอื่นนะฮะก็เข้ามาที่รายวิชาที่เราจะต้องเข้ามาสอบก่อนนะครับ ถ้าสงสัยให้ไปคลิกดูที่ My Course นะครับว่าเราต้อง สอบวิชาไหนนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้ารายวิชาแล้วเราก็จะเห็นคอนเทนต์ของอาจารย์เหมือนเดิมนะครับ เราก็เลือกเลยว่าข้อสอบของอาจารย์นั้นอยู่ไหนใน เคสนี้เราจะสอบปลายภาคกันมาดูการสอบปลายภาคอยู่ไหนนี่ไงเจอแล้วข้อสอบปลายภาคนะครับให้น้องคลิกเข้าไปเลยนะครับ มาเมื่อเข้ามาที่ข้อสอบแล้วเรามาดูคำสั่งกันก่อนนะ โอเคคำสั่งนะครับข้อสอบเราเปิดในวันที่14กันยายน เวลาบ่าย 2:30 จนถึง เวลา บ่าย 3:30นะครับข้อสอบคำสั่งของอาจารย์คือมี100คะแนนนะครับมา ทีนี้เรามาเข้า ห้องสอบกันเลยนะครับกด Attempt นะครับ Quiz นะครับ แล้วเลือก Start นะครับ น้องก็จะเจอข้อสอบ นะครับหน้านี้มีอยู่4ข้อนะแล้วก็ด้านขวามือจะเป็นเวลานะครับที่ระบบจะจับเวลาว่าเราเหลือเวลาทำอีกกี่นาทีข้อสอบชุดนี้มีเวลา1ชั่วโมงตอนนี้เราแค่เข้ามาเราก็หมดเวลาไป3นาทีละเหลืออีก57นาทีนะล่ะเราก็ทำข้อสอบกัน ข้อสอบนี้เป็นแบบเติมคำนะครับหน่วยประมวลผลคืออะไรตอบ CPU ตอบไปเลย นะครับ CPU ตรงๆนะครับ อันนี้เป็นแบบข้อสอบในระบบ UP นี่ของเรานะมีแบบจับคู่เลยนะ อาหารที่มีรสชาติหวานนะครับน้ำตาลสีโทนเย็นสีฟ้า สสารที่เป็นของเหลวน้ำผลไม้ที่มีรสหวานแตงโมนี่น่าจะถูกละ ข้อใดคือสีโทนร้อนต้องสีแดงอยู่แล้ว นะครับอันนี้เป็นแบบปรนัยนะก็ขอของงอ อันนี้เป็นแบบคณิตศาสตร์ ต้องตอบ2อยู่แล้วนะครับ เมื่อทำข้อสอบสมมุติว่าเราทำข้อสอบละระบบมันจะขึ้นมาให้เราเลือกคำว่า finish attempt นะครับ แล้วน้องก็จะเข้ามาสู่หน้านี้หน้านี้ยังไม่ถือว่าเป็นการส่งข้อสอบนะเป็นแค่บอกสถานะเฉยๆว่าข้อสอบเราเนี่ยเราตอบไปแล้วกี่ข้อนะครับถ้าน้องต้องการจะกลับไปแก้ไขข้อสอบข้อไหนน้องก็ไปคลิกที่เลขข้อนั้นเลยนะสมมุติเราจะกลับไป ตรวจข้อ 3 นะครับ ก็คลิกที่เลข 3 นะครับ เราก็ไปทวนคำถามคำตอบทีนึงว่าเราตอบถูกไหม หรือจะสีส้มดีนะ หรือจะสีเหลืองดีนะ ก็ เปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วกันนะครับ ถ้าข้อสอบมีเยอะมันจะเขียนว่า next นะครับ แต่อันนี้ข้อสอบมีน้อย มีแค่ 4 ข้อก็ใช้แค่หน้าเดียวก็จบที่หน้านี้ก็เขียน มันจะขึ้นว่า finish ขึ้นมานะครับ โอเค เมื่อมั่นใจแล้วนะครับนะ ให้เรากด submit all and finish นะครับ อีกครั้งหนึ่ง แล้วระบบจะขึ้นมา ให้เรา confirm ในการกดส่งข้อสอบอีกครั้งนะครับ เราก็กดส่งเลย โอเค เมื่อเรากดส่งการบ้านแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ มันต้องขึ้นว่า finish นะครับ submitted นะครับ ในวันที่ 14 เวลาบ่าย2 37 นาทีนะครับ เพียงเท่านี้น้องก็ส่งข้อสอบเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ การทำข้อสอบในระบบ UP e-learning ง่ายไหมครับนะครับ โอเค ก็ในวันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้น้องมี ความสุขในการเรียนออนไลน์ในระบบ UP e-learning นะครับ สวัสดีครับ